สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ก็จะพามาพบปะกับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์อ๊อดในโค้งสุดท้ายนะคะ มาแล้ว เมื่อวานนี่ลงบ่ทันนะคะ เว้าไว้แล้วก็ไปลบคลิปถิ่ม ลืมข่าว อันฟ้าวไหลเลยชัดเผาเจ้าของอยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ พาลูกไปหาหมอเนาะ ความฟ้าวเฮ็ดให้เฮาผิดพลาดได้พี่น้อง นี่ล่ะ ทำอะไรก็ได้ แต่ทำให้อย่างมีความตั้งใจนะคะ ถ้ามันผิดพลาดไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องมาเว้าใหม่จังซี้เด้ <laughs> มื้อนี้วันหวยออกพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีกันสุผู้สุคนเนาะ ขอให้ได้เงินกันทั่วหน้าทุกๆคนเลย สำหรับพี่น้อง FC ซ้อเขียวนะคะ จากผู้ใดเข้ามากะซ่างก็ขอให้โชคดีถืกเลขกันสุผู้สุคนนะคะ ซ้อเขียวก็บ่มีตัวเลขอีหยังจะฝากพี่น้องดอก ในคลิปนี้มีแต่ของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ ถ้าอยากเห็นเข้าไปเบิ่งในสรุปตัวเลขของซ้อเขียวนะคะ สรุปทุกสำนักเลยนะคะ พี่น้อง ก็จะมีตัวเลขให้ว่าซ้อเขียวเลือกตัวใดเน้นตัวใดเนาะค่ะ ทุกสำนักวันนี้จะแตกตอนเช้า เมื่อวานว่าจะลงให้ก็ค่ำมืดมาแต่ปุ่นก็มาเว้าลงสามคลิป ก็มาทักทายกับพี่น้อง FC ในไลน์นะคะ เพิ่นลุ้นน้อยลุ้นลาวกันค่ะ เมื่อวานนี่น้อยพลาด ลาวก็หลุดนะคะ กะบ่เป็นหยัง มื้อนี้มาลุ้นไทยใหม่ คนดวงคนเฮามันสิมาซุมื้อซุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็ต้องมีวันหลุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกะให้ตั้งตาตั้งใจทำงาน เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินก็มีลางคนเนาะ จะมาคิดแต่เรื่องเลข หวังเอาแต่นำมันหลายมันกะบ่ได้เสมอไปเนาะพี่น้อง อันใดก็บ่ท่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะ เล่นก็อย่าเล่นหลาย เอาแต่พอฟังนะคะ สำหรับผู้บ่มีเนาะค่ะ ซ้อเขียวกะฝากไว้ให้คิดนะคะ ลางคนก็หลงงมงายจนเบิดโตก็บ่รู้โตนะคะ หมดตัวแบบไม่รู้ตัวนะคะ พี่น้อง เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย ใช้จ่ายก็ให้ระมัดระวัง ช่วงนี้การเงินการคำมันหายากพี่น้องเอ้ย ปวดสาแนวจ่ายก็จั่งแม่นหลาย ปุบปับฉับพลัน ลางเทื่อบ่ได้ตั้งใจ บ่ได้คิดไว้ มันก็มาเองนะคะ เฮาบ่คิดดอกว่าเฮาสิไปใช้มันในจุดนี้ แต่เฮาก็ต้องไปใช้นะคะ มันเป็นความจำเป็นต้องใช้นะคะ เงินทองหามากะพอเก็บก็เก็บเนาะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ได้แต่บอกผู้อื่นล่ะ ซ้อเขียวก็รายจ่ายหลาย รับผิดชอบครอบครัวผู้เดียว มันก็เลยหลายทางไปพี่น้อง ก็เลยอยากเอาปัญหาเจ้าของนี่มาเตือนคนอื่น บ่อยากให้มันเกิดคือซ้อเขียวแหม ลางคนก็ มีเงินหลายบ่รู้จักสิใช้อิหยังว่าซั่นก็ใช้เล่นมะเล็กเขกขากไปเนาะพี่น้อง เอาไปทำบุญดีกว่า ผู้มีหลายน่ะแบ่งปันผู้บ่มีเนาะพี่น้อง เพื่อต่อชีวิตต่อดวงชะตาในชาติต่อๆไป หรือว่าจะเป็นในชาตินี้ภพนี้เนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่บ่มีก็ประหยัดมัธยัสถ์อดออม โอ้ย เคยทุกข์เคยยากมาพี่น้อง กินข้าวกับป่นปลากระทง ปลากระทงสามตัว ป่นก็อิ่มอยู่เดะล่ะ ยามบ่มีก็ได้ บัดยามมีคือจั่งว่า กินหลายหลาย ใช้หลาย จ่ายหลาย วานบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นพู้นล่ะ คนก็ได้เนาะ ลืมเด้ ลางเทื่อก็ลืมคาว กินหยังก็อิ่มบ่เป็น กินหยังก็บ่พอเป็น แม่นบ่พี่น้อง ฉะนั้นเฮาก็ต้องเคยกินจั่งใดใช้จั่งใดใช้จั่งซั้นนะพี่น้อง เนาะ บ่แม่นเคยกิน 50 เห็นเงินหมื่นกินเงินพัน บ่แม่นเด้พี่น้อง ก็กิน 50 คือเก่าหั่นล่ะ กินหลักสิบคือเก่าแม่นบ่ มีห้ากิน 10 บ่ได้เด้ เบิดเด้พี่น้อง มี 10 กิน 5 มี 100 กิน 20 มี 1,000 กิน 100 จั่งซี้ ก็ยังดีเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้น เฮาอยากได้จั่งใดเฮาก็เฮ็ดเอา เฮาอยากจัดให้เฮามี ให้เฮาฮ่างเจริญรุ่งเรืองไปหน้า เฮาก็เก็บออมเอา เพราะว่าลูกเต้าเฮาก็ยังรอรับภาระนำเฮาอยู่เนาะ เฮาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างล่ะ ในครอบครัว เครื่องใช้ในครัวเรือนแม่นเบิด พี่น้องเอ้ย หลายคนก็โทรมาจ่มสู่ฟัง หลายคนก็ทักมาเล่นมาหามาทาย ลางคนก็มาขอความช่วยเหลือ ลางคนก็มาขอคำปรึกษาพี่น้อง หลายอันหลายอย่างค่ะ ซ้อเขียวก็เฮ็ดนำสู่ผู้สู่คนนะคะ อยากให้พี่น้องทุกคนมีความโชคดีกันนะคะ ก็จะให้พี่น้องเอาสมุดปากกามาจดเอาคือเก่าล่ะ สำหรับเลขพระอาจารย์อ๊อด มื้อนี้ก็จะบ่โชคดีอยู่บ่ หือเลขมาแบบกระชั้นชิดเร่งด่วนนี่นะ พี่น้องมาจนว่าหูดับตับแลบ บ่มีเวลาฮอดจะเว้าเลขให้เนาะ ค่ะ ในรัฐบาลไทยพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง ตอนนี้มันได้จักนาทีแล้วล่ะพี่น้องคะ ตอนนี้มันก็ได้แค่ 5 นาทีเนาะพี่น้อง เว้ากันไปโดนๆ กับบ่หนีทางธรรมะจักอย่างเลยนะคะ มีแต่คำดีๆ สติเตือนใจพี่น้องลางคนเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็เสียงเบาเนี่ยก็ขออภัยนะ มันตื่นเช้าใหม่ มาเว้าใหม่แต่เช้า มันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กาแฟบ่ทันได้กิน น้ำบ่ทันได้รองคออยู่ มันเลยบ่หาวบ่ซื่นหื้อแนว ทั้งอาการแบบ คือแพ้อากาศนี่ล่ะ ก็ขออภัยหลายๆ ถ้าเกิดมีหยังผิดพลาดในการเว้าการจาในช่อง บ่ว่าจะเป็นช่วงใดก็ซ่าง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ถูกใจก็ขอบคุณ ผิดใจก็ขอโทษ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ้อเขียวนำแหน่ ผู้ใดเข้ามานะคะ แชร์ไปคนเห็นซ้อเขียวหลายๆ แหน่ ให้โอกาสคนยากไร้ ผู้หญิงคนโตน้อยๆ นี่ทุกข์ๆ ยากๆ ลำบากอยู่นี่ เป็นคนที่ได้มีโอกาสมืนหูมืนตานำบ้านเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ผลักดันซ้อเขียวให้ไปอยู่ที่ รู้หน้ารู้ตาของคนหลายๆ เนี่ยนะคะ ให้มีจุดยืนในโลกเนี่ยนะคะ โพดลำบาก สารพัดเกิดมาโพดลำบาก ขอให้มีช่องทางทำมาหากินเป็นหลักเป็นแหล่งแน่เนาะพี่น้อง ผู้ใดก็อยากมีเด้ที่ยืนแม่นบ่ อยากมีจุดยืนเป็นของตัวเองที่มั่นคงนะคะ ไม่อยากทำงานแบบร่อนเร่นะคะ บ่ว่าไผเด้เนาะ แต่สำหรับผู้ใดอยากกรีดยาง ผู้ใดตกงาน มีสวนหนึ่งเด้อพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่เด้ สนใจก็มาเบิ่งเอาอยู่บ้านซ้อเขียวนี่ล่ะ เพิ่นหาคนกรีดยางค่ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นไปนอกเบิด บ่มีผู้เฮ็ด มีแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ อันนี้ก็ฝากไป ผู้ใดกรีดยางเป็นมากรีดให้เพิ่นแหน่ ยางเพิ่นงามค่ะ สวนก็เกลี้ยงก็แปนดีอยู่ ซ้อเขียวไปเห็นมาแล้วล่ะนะคะ คันผู้ใดตกงานกรีดยางเป็นก็ติดต่อมาได้ค่ะ เอาผัวเมียคู่หนึ่งนะคะ ถ้ามาได้ก็มานะคะ ใจซื่อมือสะอาดอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะคะ ถ้าใจบ่ดีมือบ่สะอาดนี่ มันไปไสมันก็ลำบากเนาะพี่น้อง ตรงไปตรงมากับทุกการงานทุกหน้าที่ เราจะนำพาความเจริญให้นะคะ เอาปากกาสมุดมาจดบัดนี้ เว้าให้คิดแล้วก็ได้ เอารัฐบาลไทย พระอาจารย์อ๊อดนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 67 เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ บนเด่นสามตัวเลยเด้อพี่น้อง โค้งสุดท้ายเลขสูตรพระอาจารย์นี่ 782 นะคะ 792 นะคะ เน้นไปทั้ง 782 และ 792 มาแบบเน้นๆ เลยเด้อพี่น้อง เลขพระอาจารย์คันได้เน้นได้ฟันคักปานนี้ น่าหวาดเสียวอยู่ค่ะพี่น้องคะ นะคะ สำหรับพระอาจารย์อ๊อดนะคะ จับคู่ทีนี้ เลขจับคู่สองตัวมี 82 92 เท่านั้นพี่น้อง งามบ่ ตัวเลข ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย สามตัวแตกก็แตกไปแม่นบ่ สองตัวได้อีกแม่นบ่ <laughs> ตัวเลขจังได๋สมาง่ายเอาให้เนาะ ในตัวเลขหลักสูตรนะคะ ของพระอาจารย์อ๊อดก็บ่ค่อยพลาดปานใดเด้นะคะ มาบ่อยอยู่นะคะ พิจารณาในครั้งนี้นะคะ ว่าจะมาถืกตรงตามใจเฮาบ่นะคะ สำหรับเลขโค้งสุดท้ายพระอาจารย์อ๊อดนะคะ เลขโค้งสุดท้ายในเลขหลักสูตรนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 67 นะคะ บนเด่นบนเลยนะคะ สามตัวตรงๆ 782 นะคะ 792 ค่ะ สองตัวจับคู่ให้ 82 และ 92 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อย โชคดีมีชัย มีความสุขกันสุผู้สุคน มื้อนี้จงโชคดีสุผู้สุคนนะคะ จั่งใดกะให้เงินไหลกองทองไหลมา เข้าสู่บ้านสู่เฮือนพี่น้องสุผู้สุคน พบปะแต่ความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ